หน้าอกตอนนี้นะคะ หนึ่ง เดือนปังปั๊วะยั่วไม่ไหวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ป๋วยโลลีป๊อปป่วยนะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของน้องอาพาทึหกล้านวิวค่ะ
อาพะทึพะทึอาพะทึพะทึอะอะฮะอะฮะ
หน้าของป๋วยครบรอบ หนึ่ง เดือนเต็มแล้วค่ะ ของป๋วยเป็นซิลิโคน Mentor Memory Gel สองร้อยยี่สิบห้า ซีซี ค่ะ ก่อนทำนะคะจะบอกว่าหน้าอกแบนแบบแบนมากเหมือนไม้กระดานเลยค่ะ ใส่เสื้อชุดไหนเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจเลย หลังทำนะคะจะบอกว่าหน้าอกสวยขึ้น ใส่เสื้อผ้าเนี่ยมั่นใจขึ้นมากๆด้วยค่ะ มันเริ่มนิ่มแล้วค่ะทุกคน แล้วทรงอ่ะมันดูธรรมชาติมากๆ หลังจากลงรีวิวไปมีคนทักเยอะมากแชทแทบแตก เรื่องรอยแผลนะคะ จะบอกว่าแผลเล็กมาก เป็นเส้นนิดเดียวจริงๆค่ะ ไม่กี่เซนเลย ชอบมากๆเลยค่ะ